สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตเรื่อง สปริงเกอร์นะครับผม จะเป็นยังไงนะครับ ก็ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ กดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ก่อนนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ การ ใช้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ อัดเข้าสปริงเกอร์นะครับผมอันนี้เป็นการทดสอบในขั้นแรกนะครับผมเอามาแค่ จริงๆ ผมเอามา 5 หัว ผมจะใช้ 5 หัวนะครับ แต่ว่าผมซื้อท่อผมกะท่อ ขนาดความยาวท่อไม่ถูกนะครับผมมันก็เลยท่อมันไม่พอนะผมก็เลยต้องไปซื้อท่อมาเพิ่ม ตอนนี้ผมทดสอบ ผมเปิดทดสอบอยู่ 3 หัวนะครับ รู้สึกบรรยากาศเย็นขึ้นมาทันทีนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับผมไปชมคลิปกันเลยครับผม ผมท่านผู้ชมนะครับผมนี่นะครับผมเป็นสปริงเกอร์หัวละ 20 บาทนะครับผมซื้อมานะครับเป็นแบบปั่นเกลียวหมุนอย่างนี้นะครับผมเป็นปั่นเกลียวหมุนนะครับผม หัวละ 20 บาท อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเป็นมือใหม่นะผมว่ามันจะใช้ได้นานขนาดไหนนะครับผมแต่ว่า 3 หัวที่ซื้อมานะครับ มันก็เป็นแบบเดียวกันหมด ผมซื้อมาจากร้านเดียวกันนะครับผมหัวละ 20 บาทนะครับผมซื้อมา 5 หัวนะครับ แต่ว่าที่ใช้อยู่ตอนนี้ 3 หัวนะครับ อันนี้คือเป็นการทดสอบนะผมต่อขึ้นมานะครับ ผมเสียบไอตัวข้อต่อที่เป็นเกลียวติดกับหัวสปริงเกอร์นะครับ ผมยังไม่ได้ทากาวตรงนั้นนะครับ ผมกะว่าผมจะดูว่า รัศมีการพ่นน้ำนะครับ มันจะได้ไกลขนาดไหน ถ้าเอาไปสูงเกินไป มันจะได้ไหมตรงที่โคนสรุปว่า ได้น้ำทั่วถึงนะครับผมสูงขนาดนี้นะครับ ประมาณเมตรกว่านะครับผมได้น้ำทั่วถึง ผมไม่ได้วัดนะผมก็คือกะประมาณผมตัดเอานะครับ ก็ผมจะไปซื้อท่อมาเพิ่มอีกจัก2เส้นนะครับ ใส่อีก2หัวข้างปลายทางนู้นนะครับผม อันนี้ผมเปิด ยิงตรงจากปั๊ม submerse นะผม ปั๊ม submerse ตัวนี้ขนาด1แรงนะครับ ท่อออก นิ้วครึ่งนะ ผมต่อมาออกมานิ้วครึ่งนะครับ ท่อตรงนี้มันแปลกผมยังไม่ได้ตัดต่อใหม่นะครับ เป็นท่อเก่าเนาะ ต่อนิ้วครึ่งมานะครับ มาปุ๊บนะครับ มาถึงนี่นะครับ มาลดเป็นนิ้วหนึ่งนะครับ ผมลดนิ้วหนึ่งเสร็จแล้วก็ซอยนะครับ ซอย3ทางเป็น6หุนนะครับ6หุนเสร็จแล้วก็อัดเข้าสปริงเกอร์6หุนเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ก็ผมเปิดผมไม่ได้เปิดมาสปริงเกอร์โดยตรงเต็มๆนะครับ ผมแบ่งเปิดขึ้นแท้งด้วยนะครับ ผมนี่นะครับ น้ำล้นออกมานะครับนี่นะครับ ล้นออกจากแท้งนะผม เปิดไม่เต็มวาล์วนะผมแบ่งเปิดเฉียงๆประมาณ 45 องศานะครับผม ก็ปล่อยขึ้นแท้งด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น สปริงเกอร์แค่3หัวไงนะครับ ผมก็เลยไม่เปิดเต็มที่นะครับ ถ้าเปิดไปนู่นเต็มที่มันก็กระจายไปไกลกว่านี้อีกครับ ผมอัดแรงอัด กระจายกว่านี้อีกนะครับ ผมก็เลยเปิดแค่นี้นะครับ เสร็จ ก็มาอัพให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ใช้สปริงเกอร์แบบไหนนะครับสำหรับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เนาะ ก็ใช้สปริงเกอร์แบบธรรมดานะครับ ทั่วไปที่เขาใช้กัน อันนี้หัวละ 20 บาทนะครับผมซื้อมานะครับ ก็ ใช้อยู่ 3 หัวตอนนี้ยังไม่ถึงปลายนู้นต้องซื้อเพิ่มมาเพิ่มอีก ซื้อท่อมาเพิ่มอีก 2 เส้นนะครับ ถึงจะถึงปลายนู้นนะครับ ท่อเป็นท่อ6หุ่นเนาะที่ผมจะต้องมาซื้อมาเพิ่มนะครับ พวกข้อต่ออะไรมีหมดแล้วนะครับ ที่แรกผมคิดว่าท่อเส้นหนึ่งนะ ท่อเส้นหนึ่งเนาะผมจะตัดใช้เป็น2หัวได้นะครับ แต่ว่าระยะการเดินท่อนะครับ ที่แรกผมจะเดินผ่าตรงกลางนะครับ แล้วมีวาล์วปิดเปิดเฉพาะหัว ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเดินลุยไปตรงเนี้ยนะครับ มันจะลุยยากเกินไปนะครับ ก็เลยต่อออกข้างนะครับ ต่อสายเมนนะครับ ท่อเมนออกข้างแล้วก็ต่อวาล์วอยู่นู่นเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเปียกนะครับ ต่อวาล์วอยู่นู่นเลยนะครับ ผมแล้วก็ซอยเข้ามานะครับ ผม อันนี้อาจจะเปลืองนิดนึงนะครับ แต่ว่านะครับ ไม่เราจะไม่ได้ค่อยมาเดินเหยียบตรงหญ้าตรงนี้นะครับหญ้าก็จะไม่ค่อยเสียหายนะครับ เห็นไหมรอยผมเหยียบจนแบนหมดแล้วนะครับผม อันนี้ต้องมาฟื้นฟูใหม่นะผม แต่ว่าก็ ถ้าติดสปริงเกอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะโอเคขึ้น เพราะว่าหว่านปุ๋ยไปแล้วครับผม สังเกตดูภายนอกครับ หญ้าตายหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันแล้งนะครับ ช่วงฤดูแล้งเนาะตอนนี้ อากาศก็หนาวด้วยนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเพิ่มความเขียวให้กับทุ่งนาของตั้มทีวีนะครับผมด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พลังงานโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเราจะไปดู ว่าปั๊มทำงานอยู่ที่กี่โวลต์นะครับ น้ำยังไหลอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะปิดไว้ ก็ผมจะไปซื้อท่อมาเพิ่มนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ฝังท่อนะครับผม รอของจากลาซาด้าอยู่ครับ ยังไม่มาเลยนะครับ ไอ้รางปีกนกก็เลยยังไม่เสร็จตรงตู้คอนโซลนะครับ นี่นะครับ ปั๊มทำงานอยู่ที่108โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ108โวลต์นะครับ มาดูว่ามันหมุน หมุนอยู่ที่ 2,100 รอบนะครับ ต่อนาทีนะครับ ไฟกินไฟอยู่ 1 แอมป์ 1.8 แอมป์นะผม ก็ วัตต์นะครับ วัตต์200 กว่าวัตต์นะครับ แดดไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับ โวลต์100 กว่าโวลต์ ทำไมวัตต์มันน้อยจัง แดดมันโดนบังด้วยนะ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ตัดยอดไอ้นี่ออกนะครับ แล้วทำงานอยู่ประมาณ2,000 กว่ารอบนะครับ 1.7 แอมป์นะครับผม100 กว่าวัตต์นี่นะ แต่ว่าน้ำแรงมากนะครับผม มาดูนะครับ100 กว่าวัตต์เองนะครับ แดดนี่นะครับ มันจะบังยอดนี้นิดนึง ผมต้องไปตัดยอดมันออกนะครับผม ก็ทำงานนะครับนี่นะครับ อันนี้คือปล่อยขึ้นแท้งด้วยแล้วล้นออกมานะครับผม ท่อน้ำล้นผมแก้ไขนะครับผมทีแรกนะครับ ผมต่องอกับงอเลยนะครับผมไม่มีสามทางข้างบนนะข้างบนนั่นนะงอกับงอนะครับ นี่ผมแก้ไขใหม่เป็นต่อขึ้นไปตรงเลยเป็น2นิ้วนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น3ทางนะครับ3ทางเสร็จแล้วผมมาลดเป็น นิ้ว1/4นะครับผมนิ้ว1/4นะครับ ก็ลดลงมานะครับ ข้างบนก็ต่อเป็นท่อหายใจข้างบนนะครับ ที่แรกมันไม่มีนะครับ พอมันออกไหลออกมาแล้วมันไหลออกหมดถังเลยนะผม ไหลออกหมดถังเลยเหมือนเราดูดเหมือนเราจุ่มสายยางนะครับ ลงไปก้นถังแล้วก็ดูดออกมานะครับ นั่นแหละคล้ายๆกันนะครับผม ก็เลยตัดตรงนั้นเพื่อที่จะเปิดอากาศนะครับ ให้ระบายอากาศตรงนั้น พอ น้ำมันหมดจากตรงที่เกินแล้วนะ มันก็จะหยุดไหลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง6นาทีกว่านะครับ ผมจะไปซื้อท่อมาเพิ่มอีกจาก2เส้นนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัพให้ดูเรื่อยๆนะครับ งบประมาณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ ที่ผมทำเองนะเนี่ยนะครับ ผมทำเองอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาท รวมแท้งรวมอะไรทุกอย่างแล้วมั้งเนี่ย ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เบ็ดเสร็จรวมท่อรวมอะไรขนาดผมไม่ได้ซื้อท่อทั้งหมดนะถ้าผมซื้อท่อใหม่ทั้งหมดก็มันมีท่อเก่าด้วยนะแต่ว่ารวมๆตีราคารวมกันประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับผม รวมแท้งรวมอะไรด้วยนะครับ ถ้าจ้างเขาก็อาจจะ 50,000 กว่าบาทนะครับผม นะครับ ถ้าจ้างเขานะครับ อาจจะ 50,000 กว่าบาทนะครับ รวมค่าแรงรวมอะไรด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับ อยากปรึกษาไม่กล้าไปปรึกษาใครนะครับ ปรึกษาผมก็ได้ครับผมให้คำปรึกษานะครับผม เป็นระบบไม่ใหญ่มากนะครับ ระบบสูบน้ำขึ้นมาใช้เพื่อการเกษตรนะครับ แล้วก็ เพื่อบริโภคนะครับ ในไม่ใช่ครัวเรือนสิเป็นในเถียงนานะครับ ในที่ห่างไกลจากไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ปรึกษาได้นะครับผม ว่าผมทำแบบไหนอะไรยังไง อันนี้คือทำเองหมดนะครับผม แผงเป็นแผง ของโพลีนะครับ330 วัตต์นะครับผม330 วัตต์3แผงนะครับผมต่ออนุกรมกันนะครับ ซื้อมาประกอบมาเองหมดเลย แผงซื้อมาต่างหากปั๊มซื้อมาต่างหากตัวพวก อุปกรณ์กล่องอะไรนี่ก็ซื้อมาต่างหากนะครับถัง200 ลิตรเอ้ย2,000 ลิตรนะครับ ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ผมต่อเหลือ 5,000 นะครับรับประกัน 10 ปีนะครับรั่วซึมนะไม่ใช่ตกแตกนะครับผมรั่วซึมนะครับ รับประกัน 10 ปีนะครับ ก็ตอนนี้ สปริงเกอร์ก็ทำงานเต็มที่นะครับ ก็โอเคนะครับ รู้สึกว่าโอเคนะครับโอเคอยู่ มันก็เปียกชุ่มชื้น ดีกว่าเราจะไปลากสายยางแล้วก็เดินเหยียบนะผมตัวนี้โอเคกว่านะครับ โอเคกว่า ลงทุนเพิ่มอีกนิดนึง แต่ว่าระยะยาวนะครับ ได้ระยะยาวเนาะ ไม่ใช่ว่าลงทุนวันนี้พรุ่งนี้ ไม่ใช่ อันนี้คือระยะยาว คิดระยะไกลๆนะครับผม หญ้านี้เราต้องเกี่ยวให้วัวตลอดนะครับ ต้องเกี่ยวให้วัวตลอดนะครับ ถ้ามันเขียวขึ้นมานะครับ ไม่รู้จะเอาหญ้าที่ไหนให้วัวนะครับ ก็เป็นหญ้าตัวนี้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอีกฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นส่วนหนึ่งนะครับ นี่ยายกำลังรดสวนนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 9 โมงแล้วนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้รดนะครับ วิ่งไปธุระอยู่นะครับผม ฝั่งนู้นยังไม่เกลี่ยครับ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ต่ออะไร เดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าเด็กคนนึงนะครับ ไม่ได้จบอะไรมาเลยนะครับ จบแค่มัธยมปลายนะครับ มัธยมปลายนะครับ จบแค่มัธยมปลายนะครับ เรียนไม่จบสูงนะครับผม ก็ไม่มีความรู้อะไรมากนะครับผม ตอนเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่นะครับผม ก็ทุกวันนี้ก็เริ่มศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ การใช้ชีวิตนะครับ ดำรงชีวิตไปแล้วก็หันมาพึ่งพานะครับ พลังงานทดแทนนะครับผม ทุกวันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วผมว่านะครับ ผมนะครับ สามารถนะครับ ถ้าไม่มีงานตัวนี้ผมก็ซ่อมรถ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ ซ่อมเครื่องตัดหญ้า ซ่อมเลื่อย ซ่อมอะไรได้นะครับผม ถ้าไม่มีงานตัวนี้นะครับ ผมสามารถทำก่อสร้างนะครับ เชื่อมเหล็กนะครับ ก่อฉาบปูนนะครับ ได้นะครับผม งานประปาก็พอได้ครับ งานไฟก็พอได้ ไม่ใช่ว่าพอได้ก็คือพอทำได้เลยแหละนะครับผม แต่ว่าอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่งานไฟนะครับ เดินสายเดินอะไรผมไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยรับนะครับ ส่วนมากผมจะทำเองนะ ทำงานของตัวเองนะครับ งานอย่างอื่นก็โซลาร์เซลล์ผมเพิ่งจะมาหัดเรียนรู้นะครับ หลังๆไม่ แต่ว่าผมสนใจมานานแล้วนะครับ ผมสนใจมานานแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งมาหัดเรียนรู้ช่วงได้ปีหนึ่งนี่แหละนะครับ ปีหนึ่งนะครับ ผมก็ศึกษาเรื่อยๆ ก็ไปศึกษากับเพื่อนบ้างนะครับผม เพื่อนก็ทำเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ ผมก็ไปศึกษากับเพื่อน แล้วก็เอาความรู้ตัวนั้นนะครับ มาประยุกต์ใช้นะครับ ถ้าเราไปศึกษามาแล้วนะครับ ไม่เอามาใช้นะครับ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับผม เอามาแล้วก็ออกไปนะครับ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เข้าตาซ้ายทะลุตาขวานะครับผม ก็ไม่ได้จำนะครับ ถ้าเราไปเรียนรู้มาแล้วเราไม่ทำนะครับ ก็มันไม่จำนะครับ ถ้าเราไปเรียนรู้มาแล้ว เรามาคลุกคลีกับมัน เรามาทำ อันไหนผิด อันไหนถูก อันไหนผิดก็แก้ไขเนี่ย ทำไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะคล่องนะครับ มันก็จะรู้นะครับว่า ควรจะทำยังไงนะครับ ระบบถัดๆไปเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ เป็นเหมือนการพัฒนาศักยภาพของตัวเองไปด้วยนะครับผม ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมนะครับ เอาการทดสอบนะสปริงเกอร์นะครับผม ห้าหัวนะผม หัวละ 20 บาทนะครับผม เป็น เป็นสปริงเกอร์4หุนกับ6หุนนะครับ ในหัวเดียวกันแต่ว่าผมใช้เป็น6หุนนะครับ เกลียวข้างนอกเป็น6หุนนะครับ เป็นท่อ6หุนนะครับ ท่อเมนเป็นนิ้วหนึ่งนะครับ ท่อเมนนะครับ ท่อออกมาจากปั๊มเลยนะครับ เป็นนิ้วครึ่งแล้วลดมาเป็นนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงซอยนะครับ ยิงซอยเข้าสปริงเกอร์นะครับ6หุนนะผม ก็ผลที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้เปิดมาสปริงเกอร์หมดนะผมหรี่เข้าแท้งด้วยนะผมหรี่เข้าแท้งประมาณ 45 องศาครับ 45 องศาวาล์ว45 องศานะครับ ให้มันขึ้นแท้งด้วยนะครับ แล้วก็หรี่มานี่นะครับ เพื่อที่ปั๊มจะได้ไม่ทำงานหนักนะครับผมก็แบ่งให้ไปทางนู้นด้วยนะครับผม ก็เติมแท้งด้วยแล้วก็มาอัดสปริงเกอร์ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ผมซื้อมาต่อหมดแล้วนะครับ ไอแถวฝั่งนี้นะครับ ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ค่อยๆทำไปครับทีละนิดทีละนิดนะครับ ตรงนี้ก็รัศมีนะครับ รัศมีที่น้ำกระจายนะครับ ถ้าเราไปหลี หัวแรกๆฝั่งนู้นนะครับรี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 แล้วก็ปล่อยตรงนี้ให้มันสุดนะครับ มันก็จะอัดได้อีกตัวนี้มันอยู่ปลายสายนะผม แต่ว่ารัศมีมันก็ได้ประมาณ 5-6 เมตรแหละครับนี่รัศมีนะครับ 5-6 เมตร ถึงท่อนู้นเลยครับผม ถึงท่อฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็มานี่นะครับ ก็เลยแถวหญ้านะครับผมก็อาจจะกระจายมาถึงแถวนี้บ้างนะครับ ก็น่าจะโอเค ท่อก็มีต่อมานี่เผื่อสวม ต่อไว้ใช้อย่างอื่นนะครับผมชมนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ผมฝากติดตามนะครับ ช่องตั้มทีวีนะครับ Channel นะครับผมก็จะมีช่วงนี้ก็จะมีพวกเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ ให้มาดูกันนะครับผมก็ งบประมาณน้อยบางทีนะครับ ก็ต้องทำเอง แต่จริงๆนะ ผมก็อยากทำเองอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีตังค์ผมก็ไม่ได้อยากจ้างนะครับ ผมอยากเรียนรู้นะครับ ศึกษาด้วยตนเองนะครับ ผิดถูกผมก็จะแก้ไขนะครับ ผมเพื่อเป็นครูนะครับ ก็ความรู้ยังไงก็อยู่กับตัวเราอยู่แล้วนะครับ ผมจนตายนะครับ ไม่มีใครเอาไปได้นะครับ ก็พยายามศึกษาเอาทุกวันนี้นะครับ โลกมันกว้างครับ ผมไม่จำเป็นต้องเรียนในห้องอย่างเดียวนะครับ ผม ก็เรียนนอกห้องก็ได้นะครับ ผมศึกษาทาง YouTube นะครับ ดู YouTube ต้องดูให้เกิดประโยชน์นะครับ อย่าดูให้มันเป็นโทษนะครับผมดูให้เกิดประโยชน์นะครับ เข้าไปดูแล้วก็ศึกษานะครับ มีความรู้เยอะนะครับ ผมใน YouTube ก็ได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวผมไปซื้อท่อก่อนครับ สวัสดีครับ